สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe' กันอีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานกับครูนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ที่ครูแปะไว้ได้เลยนะคะ รวมถึงหลังเรียนนะคะ สามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ รวมถึงหลังเรียนก็จะได้สินค้าตามในภาพทั้งหมดกลับบ้านไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ครูจะบีบลักษณะกลมๆนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ ไว้ด้านล่างนั่นเองนะคะ ในคลิปนะคะครูจะใช้ถุงบีบนะคะ ตัดปลายธรรมดา หรือใครจะใส่หัวบีบที่เป็นทรงกลมนะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์แปดก็ได้นะคะ ตามสะดวกได้หมดนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะใช้หัวบีบที่เป็นแฉกๆค่ะ นักเรียนสะดวกที่จะใช้กี่แฉกก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบวนไปเหมือนเลขหนึ่งนะคะ ถ้าหากใครถนัดที่จะบีบไปหนึ่งชั้นก่อน แล้วก็มาเติมอีกชั้นก็ได้ หรือว่าเราจะเป็นคู่ขนานบีบบนบีบล่างอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราถนัดได้หมดเลยนะคะ ลองไปออกแบบการทำงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเราก็ได้นะคะ เวลาบีบอะค่ะ ถ้าหัวบีบมันมีลักษณะครีมเปิดที่ปลายมากนะคะ ก็ให้ใช้ทิชชู่เช็ดนะคะ กลีบดอกเขาจะได้มีความคมสวยนะคะ วิปปิ้งครีมที่ครูใช้นะคะ จะเป็นยี่ห้อ vivo นะคะ กล่องสีเทานะคะ สีที่ใช้ผสมครูจะใช้สีน้ำตาวินเนอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำลายด้านบนนะคะ ก็ใช้ช้อนนี่แหละค่ะ เพิ่มลวดลายให้มันดูเก๋ๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะมาบีบกุหลาบด้านบนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ตรงกลางครูก็จะแบบว่านำครีมที่เหลือที่บีบเมื่อกี้ค่ะ มาทำเป็นเกสรเขานั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็บีบกุหลาบลงไปค่ะ อ่า อันนี้ครูก็สร้างฐานให้มันดูแบบสูงๆหน่อยนะคะ เวลาเราบีบดอกที่เป็นวิปปิ้งครีมมันจะลำบากนิดนึง คือแบบเวลาวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีความอ่อนตัว หลายคนเวลาทำเค้กดอกไม้เขาก็เลยเป็นบัตเตอร์ครีม ก็คือบีบบนกระดาษไขก่อน แล้วก็แช่เย็น แล้วก็นำมาแกะ ออกจากกระดาษไขแล้วก็นำมาวางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มนะคะ ลวดลายนะคะ ใส่เม็ดน้ำตาลตกแต่งนะคะ ก็หาซื้อได้ใน Shopee นะคะ จะเป็นฟูเกตนั่นเองค่ะ สีเงินด้วยสีทองด้วย สวยงามค่ะ อันนี้จะเป็นขนาดเค้กหนึ่งปอนด์นะคะ
พัฒนาการเกษตรภูสิงห์เนื่องมาจากราชดำริจังหวัดศรีสะเกษ
เสร็จแล้วสวยงามมากค่ะ อ่า เห็นไหมคะเรียบหรูดูแพง
พัฒนาพื้นที่อำเภอภูสิงห์และใกล้เคียงในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นะคะ ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ